ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม สแลช เอ็กซ์ แอล มีการจัดหน้าตาของ YouTube ขึ้นมาใหม่เพื่อให้คนที่ใช้รีโมททีวีสามารถเข้าถึงและควบคุมได้ง่าย เพราะปุ่มการใช้งานจะเด่นชัดและเข้าถึงได้โดยการเลื่อนปุ่มเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้ง ขณะเดียวกันก็สามารถขยายจอภาพวิดีโอให้ใหญ่ขึ้นได้ หากว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจ ผู้ใช้สามารถล็อกอินเข้าบัญชีการเข้าถึง YouTube ได้เหมือนกับการใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไป หรือสำหรับหลายคนอาจจะชอบให้คลิปมีการเล่นต่อโดยที่ตั้งอัตโนมัติเมื่อเล่นจบ ก็สามารถเข้าไปในเมนูตั้งค่าเพื่อปรับแต่งได้ ขณะเดียวกันผู้ใช้ที่ต้องการควบคุมเนื้อหาสำหรับเยาวชนไม่ให้ปรากฏบนทีวี ก็ยังคลิกเพิ่มเติมได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ถึงจะไม่มีทีวีที่เชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้ แต่การใช้คอมพิวเตอร์เข้าถึง YouTube ในรูปแบบนี้ ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าในความเรียบง่ายและควบคุมไม่ยากกันเอง ใช้คอมพิวเตอร์เข้าถึงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม สแลช เอ็กซ์ แอล เช่นเดียวกันนะครับ หลายคนอยากจะทราบว่าทำไมในบางช่วงนั้นไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ YouTube ได้ อยากจะรู้ว่าการเชื่อมต่อถึงคลิปนั้นมีความเร็วสักเท่าไหร่ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม สแลช มายสปีด ที่นี่จะเก็บสถิติของผู้ให้บริการในตำแหน่งที่เราใช้งานอยู่นะครับ เพื่อบอกว่าพื้นที่ของเรานั้นสามารถเข้าถึง YouTube ได้ในระดับความเร็วเท่าไหร่ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนล่าสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้บางพื้นที่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงและรายงานได้อย่างชัดเจน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการตรวจสอบความเร็วในการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อีกทางหนึ่งนะครับ ย้อนหลังนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบวิ ดอท คอม นั่นเองครับ